นี่แม็กไปไหนมาเนี่ย
มาจากบ้าน
ขี่ไปบ้านตะบัมบ่
ไม่
จักรยานคันนี้บ่
จักรยานคันนี้
ไปไหนมา
มาจากบ้าน
บ้านตะบัม
บ้านตะบัม
ขี่ไปกับใคร
ไปคนเดียว
ก็คือเก่งแต่ว่า เมื่อวานไม่เห็นตัวเองใน YouTube เลยใช่ไหม
ไม่เจอ
เอ๊ะคิดว่าลงอยู่ในลงดีแม็กอยู่ใน YouTube อยู่นะ ทำไมไม่เห็นนะ เจก็ไว้ให้ดีแม็กอยู่ให้ดีแม็กไปทำงานกับพ่อกับแม่ก่อน ตั้งใจทำงานกับพ่อเดี๋ยวก็ได้เองแหละ ใช่ไหม
ใช่
วันนี้พ่อไม่ได้ไปพาไปทำงานวะ
พาไป
ฮะ
พาไป
แต่แม็กไม่ได้ไปวะ
ไม่ได้ไป
แสดงว่ายังไม่ได้เบิกค่าแรงใช่ไหม
เบิกมาแล้ว
อ้าวก็มาซื้อของขนมกับพี่เอกดิ พ่อให้ค่าแรงเท่าไหร่วันนี้
ให้ค่าแรงเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน
ว่า เบิกค่าแห้งมาซื้อว่าอ้าวเว้ยโอ้ยที่แม็ก โอ้ ฝากระป๋องเบอร์ดี้ใช้ทำอะไรนะ
ใช้ทำท่อเฉย
ฮะ
ใช้ทำท่อเฉย
ท่อไอเสียป่ะนี่ โอ้โหจักรยานคันนี้มีท่อไอเสียใช่ไหม
อืม
ใช้กระป๋องเบอร์ดี้ กระป๋องกาแฟ ทำท่อไอเสียรถ จักรยาน ใช่ไหม
ใช่
ใครพาใครพาทำเนี่ย
ทำเอาเอง
อืมเก่งๆเว้ยดีแม็กเนี่ย สมกับเป็นลูกศิษย์ครูอาร์ม หรือเป็นลูกศิษย์ครูอ้วน ได้เรียนกับครูอาร์มไหม
ได้เรียนอยู่
ครูอาร์มใจดีไหมครูอาร์ม
ใจดี
ครูอ้วนกับครูอาร์มใครใจดีกว่ากัน
ครูอาร์ม
โอ้ไผซื้อเสื้อโดเรมอนให้คืองามแต่ยังวะ
ไม่
แม่ วันนั้นก็ใส่เสื้อนั้นเนาะใส่เสื้อ อันนั้นเท่ดี
ใช่
ไอ้ นกอะไรนะเสื้ออเมซอนสีเขียวๆนะ ชุดชุดนั้นดีแม็กจะใส่เท่ อ่า
เสื้ออเมซอน
โอ้แสดงว่าโทรศัพท์ ดีแม็กนี่อยู่บ้านนี่เล่น Wi-Fi ใช่ไหมหรือเล่นยังไง
ไม่มี Wi-Fi
อ้าวต่อเล่นยังไงถึงรู้ว่าตัวเองลง YouTube แล้ว
เหมือนไปดูบ้านน้อง
ฮะ
ไปดูบ้านไอ้เตา
ถามไอ้เต๋าดูวะ
ไปดูบ้านไอ้เตาดู
เออ อ่าวันนี้พี่เอกจัดให้หนึ่งคลิป ดีแม็ก ไปดูตัวเองได้เลยใน YouTube ว่า ดีแม็ก ทักท้วงมาเมื่อวานไม่เจอตัวเองใน YouTube เลยเจอแต่รูปคนอื่นใช่ไหม
ใช่
เออวันนี้เจอตัวเองแล้วมาจากบ้านตะบำ เป็นลูกศิษย์ครูอ้วนกับครูอาร์มครูอาร์มใจดีกว่าครูอ้วนใช่ไหม
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็ทำงานกับพ่อเบิกค่าแรงแล้วไม่รู้ว่าเบิกค่าแรงกี่บาทว้ายบอกมาซื้อขนมกับพี่เอกเลยวันนี้ พรุ่งนี้มาซื้อขนมกับพี่เอกนะพรุ่งนี้ ไม่เอายาพาราไปให้ยายมุกเลย
มีอะไร
เออพอดีเลยไปหายายมุกเลยไปไปจัดยาพารายายมุกพี่เอกให้จัดยาพารา ยายมุกมาจากกรุงเทพแล้ว อ้าวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละอ้าวสวัสดีผู้ชมหน่อยบ๊ายบายผู้ชมหน่อย เออบ๊ายบายแล้วอ่าแค่นี้แหละ